ศรัทธาในพระรัตนตรัย สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีกันทุกคนหรือเปล่า วันนี้เราได้รู้จักกับเรื่องศรัทธาในพระรัตนตรัยกันนะครับ จะเป็นยังไงนะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ขณะพลอยกลับมาจากโรงเรียนก็เห็นคุณยายกำลังทำข้าวต้มมัดอยู่ จึงเดินเข้าไปหาคุณยาย
โอ้โห คุณยายทำอะไรคะ กลิ่นหอมเชียว
อ้าว กลับมาแล้วเหรอลูก มาพอดีเลย ยายกำลังจะแกะข้าวต้มมัดดูนะว่าสุกหรือยัง
ให้หนูช่วยอะไรไหมคะคุณยาย
ถ้าอย่างนั้นมาช่วยชิมไหม ลูกว่าอร่อยหรือเปล่าล่ะเนี่ย นี่ก็สุกพอดีเลยนะ
ได้เลยค่ะคุณยาย
อร่อยจังเลยค่ะ คุณยายทำขนมแบบนี้ แสดงว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำบุญแน่เลย
ใช่แล้วลูก พรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษา เราไปทำบุญด้วยกันนะลูก
ได้เลยค่ะ และคุณยายไม่เบื่อบ้างเหรอคะ ไปวัดบ่อยๆ
ไม่หรอกลูก
ทำไมล่ะคะ
คงเป็นเพราะยายศรัทธานะลูก ยายศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ศรัทธาคืออะไรล่ะคะ
ศรัทธาคือความเชื่อในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ยายจึงนำหลักธรรมมาปฏิบัติ
อย่างนี้นี่เอง หนูไปทำกันบ้านก่อนนะคะคุณยาย
น้องๆครับ น้องพลอยเนี่ยเป็นเด็กดีจริงๆเลยนะครับ น้องๆต้องยึดถือเป็นแบบอย่างนะ แล้วเมื่อกี้มีใครยังจำได้ไหมครับ ว่าคุณยายพูดถึงเรื่องอะไร ใช่แล้วครับ เรื่องศรัทธานั่นเองศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็คือความศรัทธาในพระรัตนตรัย เรามาดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าศรัทธาในพระรัตนตรัยนั้นเป็นยังไง อย่างที่เราได้ทราบกันไปแล้วนะครับ ว่าพระรัตนตรัยนั้นแปลว่า แก้วสามประการ นั่นก็คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นั่นเอง เอาล่ะครับ เราไปทบทวนและรู้จักกับวิธีปฏิบัติต่อพระรัตนตรัยที่แสดงถึงความศรัทธาและเลื่อมใสกันเลยครับ เริ่มจากแก้วดวงที่หนึ่งพระพุทธ หรือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั้นเป็นศาสดาของศาสนาพุทธ เป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง และได้นำหลักธรรมที่ได้ตรัสรู้แล้วนั้นออกมาเผยแผ่ เพราะฉะนั้นในฐานะพุทธศาสนิกชนจึงควรปฏิบัติ เคารพบูชา เช่น การกราบไหว้ บูชา ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ ศึกษาและปฏิบัติตามพระจริยวัตรหรือการประพฤติปฏิบัติตามสิ่งที่ดีงาม ต่อมาเป็นแก้วดวงที่สอง นั่นก็คือ พระธรรม ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจากการตรัสรู้ เช่น โอวาท3และอริยสัจ4เป็นต้น ในฐานะพุทธศาสนิกชนที่ดีจึงควรระลึกถึงคุณของพระธรรมคำสั่งสอนและหมั่นสวดมนต์ ศึกษาให้เข้าใจในหลักธรรมของพระองค์และนำไปปฏิบัติตาม ส่งเสริมและชี้นำแก่ผู้อื่นที่สนใจปฏิบัติตามหลักธรรม สุดท้ายแก้วดวงที่สามพระสงฆ์เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติตามหลักธรรมรวมทั้งนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่ให้ผู้อื่นปฏิบัติตามรวมทั้งยังเป็นผู้สืบทอดศาสนาอีกด้วย ในฐานะพุทธศาสนิกชนที่ดีจึงควรระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ในฐานะที่เป็นผู้ประพฤติชอบและทำความเคารพ บำรุงด้วยปัจจัยสี่เช่นทำบุญต่างๆตามที่ตนเองพอที่จะช่วยเหลือหรือทำได้ ประพฤติตนเป็นคนดีตามคำสั่งสอนของพระสงฆ์ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับน้องๆ เอาล่ะครับ ต่อไปนี้ก็ถึงช่วงเวลาของกิจกรรมสุดท้ายของเรากันแล้วนะครับ เราไปพบกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันเลยครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง พลอยสวดมนต์ก่อนนอนเป็นการศรัทธาในข้อใด พระรัตนตรัย ข้อใดกล่าวถึงพระสงฆ์ได้ถูกต้อง ผู้ที่เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอน ข้อใดหมายถึงพระรัตนตรัย แก้วสามประการ การกระทำในข้อใดแสดงถึงความศรัทธาและเลื่อมใสต่อพระรัตนตรัย ถูกทุกข้อ โอวาทสามและอริยสัจสี่จัดอยู่ในพระรัตนตรัยข้อใด พระธรรม น้องๆครับเรามาดูเฉลยพร้อมคำอธิบายในเรื่องศรัทธาในพระรัตนตรัยกันนะครับพลอยสวดมนต์ก่อนนอนเป็นการศรัทธาในข้อใดคำตอบก็คือการหมั่นสวดมนต์เป็นการปฏิบัติเพื่อระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ข้อใดกล่าวถึงพระสงฆ์ได้ถูกต้องคำตอบคือพระสงฆ์เป็นผู้ที่เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนและเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้อใดหมายถึงพระรัตนตรัย คำตอบที่ถูกต้องของพระรัตนตรัยหมายถึงแก้วสามประการคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ การกระทำในข้อใดแสดงถึงความศรัทธาและเลื่อมใสต่อพระรัตนตรัย คำตอบก็คือถูกทุกข้อ พัดกราบพระก่อนนอนทุกวันและพลอยใส่บาตรกับคุณยายทุกวันพระ การเคารพบูชาและการทำบุญถือเป็นการแสดงออกถึงความเลื่อมใสและศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา โอวาทสามและอริยสัจสี่จัดอยู่ในพระรัตนตรัยข้อใดคำตอบคือโอวาทสามและอริยสัจสี่จัดอยู่ในพระธรรม ไม่ยากเลยนะครับน้องๆสำหรับเรื่องศรัทธาในพระรัตนตรัยครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ